ยกที่สองชมกันเลยครับ และแข้งซ้ายแข้งขวาไปถีบซ้ายวางขวายิงมาซ้ายไปรวบในแทงซ้ายค้ำเอาไว้ แม่แกแทงแล้วคาติดเอาไว้ด้วยทำให้คู่ต่อสู้นั้นยังทำอะไรไม่ถนัดนัก แยกออกมาว่ากันใหม่ อาวุธยาวๆใส่กันไปก่อน หัวเนียกันอยู่ข้างเชือก วางแข้งขวาวางแข้งขวาไปเตะขวาโต้มายิงหมัดแลกหมัดกันรวบในจิ้มเข่าขวาไปดันล้มลงไป ลุกขึ้นมาได้ก็ใส่กันเลยนะครับไม่ต้องจดจ้องกันให้เสียเวลาแล้ว ระยะระยะไกลๆก็อาวุธยาวๆสาดใส่กันไปก่อน ทีขวาตามเข้าไป ดีดแข้งซ้ายยังติดบัง วางแข้งขวาลำตัวรวบในตีขวาตีขวาไปดันล้มลงไปล้มลุกคลุกคลานกันลงไป ลุกขึ้นมาว่ากันใหม่เตะขวานำไปก่อน เตะซ้ายคืนบ้าง วางขวาจิ้มหมัดซ้ายต่อยขวาอ้าวเรามาจบกันที่ไหนนี่แหละครับ <laughs> โอ้วันนี้แกตั้งใจมาสู้ด้วยกันทั้งคู่เลยทีเดียว จิ้มหมัดซ้ายฉากไปแทงขวาไป ไปติดอยู่ที่เชือก ท่านอาจารย์ธนูเงินแยกออกมา ถีบซ้ายยาวๆถีบขวา เอาถีบขวาโต้มาได้บ้าง เตะซ้ายเตะขวาตามไปวางแข้งขวามีขวาโต้คืนมาเหมือนกันเตะขวายิงหมัดซ้าย รวบในมันไปติดเชือกสัก กรรมการแยกออกมาว่าใหม่กันกลางเวทีชัดๆ หมดยกที่สอง